กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ หลังจากวันก่อนหยุดไปนะครับ FC ครับ วันนี้ก็ตั้งใจเลยนะครับ ไปตลาดรวยทรัพย์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันเรียกว่าเขาเรียกว่าวันโหมโรงนะฮะ มากำงานประกวดใหญ่ที่ตลาดรวยทรัพย์จังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยทีมงานเจเล็กอุทัยนะครับ ผมก็ไปช่วยเขาทำโต๊ะทำเวทีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไปเดินโอ้โหแผงก็เยอะแล้วนะ แผงก็น่าจะ หลายร้อยแผงแล้วล่ะวันนี้นะครับ มาวางนะครับ100-200แผงต้องมีแหละวันนี้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ในแนวทางของผมนะฮะหลักๆเลยคือเน้นไป เอาพระสององค์นี้นะครับ พระสมเด็จนะครับ จากน้องชายที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งเขาพระส่งประกวด จากงาน ผมเอาโทรศัพท์ไว้ตรงไหนเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะจากงานลานกระบือนะครับ เนื่องจาก FC หลายท่านนะครับ ได้สมเด็จองค์เมื่อวานไปแล้ว โอ้โห บนใหญ่เลยหลายท่านบอกโอ้โหพลาด นะครับ เอาสมเด็จติดรางวัลมาหน่อยท่านแสบโอ้โหน่าจะเอามาตั้งนานแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ บนกันอีลุงตุงนางเลยกับปอดผมก็ไม่ทำยังไง เพราะดูไม่เป็นไม่มีพื้นฐานนะครับ เอามาก็เสี่ยงต่อการที่จะขายไม่ได้อธิบายพูดอะไรไม่เป็นนะครับผม นะฮะปกติก็คือมาขายองค์ละ 1,500 2,000 นะครับ แต่ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยพระจิตรางวัลมันขายไม่ได้นะครับ ขายไม่ได้ต้นทุนงั้นไม่มีใครขายให้เราอย่างแน่นอนนะครับ FC วันนี้ก็คือแลกเปลี่ยนชนแปะกับน้องชายที่น่ารักนะฮะขอบพระคุณที่แบ่งให้นะครับผมนี่ฮะ สมเด็จ2องค์นะครับ เดี๋ยวผมต้องดูจดไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่าพิมพ์อะไร2องค์นี้โบแดงทั้งคู่เลยนะครับผม นะครับ ขอบพระคุณน้องชายนะครับ จากเมืองสองแควพิษณุโลกนะครับ แล้วก็มีเนี่ยฮะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ จากน้องชายท่านนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับ FC ครับนะฮะ เนี่ยเมื่อคืนหมดนะครับ เหลืออยู่รายการเดียวแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย ตะกรุดหลวงพ่อพิษนะครับ ก็ขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะครับโบแดงนะครับผม เอา 6,500 นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อพิษแบบนี้นะครับผม นะฮะแล้วองค์นี้ก็ยังอยู่นะครับ จากงานนี่แหละลานกระบือนี่ฮะ สามชายผิวกรุนะครับ พิมพ์ที่2นะครับ เอา 3,000 นะครับผมนะฮะก็มีของแถมนะครับ มีของแถมแน่นอนนะครับ เนี่ยคู่กันไปเลยนะฮะนี่ นะครับผม คำเตือนนะครับผมแล้วก็ส่วนอันนี้นะครับ FC ก็นี่ฮะมีแถมนะครับ กับงานวัดไทยน้ำนะครับนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเนาะผมจะได้แบบ พักผ่อนกันไปตามอัธยาศัยเพราะพรุ่งนี้ต้องไปบุกเรียกว่าบุกดงเซียนนะครับผมไปแย่งของจากมากำงานประกวดที่ตลาดรวยทรัพย์นะครับ มาดูอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นพระพุทธชินราช ปี 2485 นะครับผมออกวัดเขาสมอแคลงนะครับก็ไม่รู้ยังไงนะครับผมแต่คือเขาเล่นกันเนี่ยเขาก็จะเน้นเล่นเก่าๆเนื้อเขียวๆแบบนี้แหละครับนะเพราะว่าเขาจะมีแบบ มีหลังอกเรานะครับเป็นแบบ เก๊ะนะครับแบบ เนื้อแบบไม่ใช่แบบนี้นี่เหมือนจะมีการตอกโค้ดด้วยหรือไงเนี่ยนะ เนี่ยนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับ FC ฮะ เขาก็ต้องดูเก่ามาก่อนนะครับเนื่องจากเก๊แล้วเห็นทั่วไปนี่คือเยอะมากนะครับผมเนี่ยถ้าผมไม่เห็นว่าเป็น สวยเนื้อหาเก่าถูกใจเหลืองอมเขียวแบบนี้นะผมก็ไม่เอามาเหมือนกันนะอันนี้เก่าถูกใจนะครับผม เก่าถูกใจเลยนะครับผมนี่ เอา เท่าไหร่ดีเนี่ยพุทธเชนล่าเก่าๆเอา 1,500 แล้วกันครับ FC ครับซื้อมาไม่แพงนะครับผม 1,500 นะเหมาทีจีรวมมานะครับผมขอน้องเขาแลกเปลี่ยนชนแปะนั่นมามั่งนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ห่วงเชื่อมนะครับผม นี่ห่วงเชื่อมนะเก่าปึ๊กเลยนะครับ FC ครับเก่าปึ๊กเลยนะครับ นี่นะฮะ ผิวหิ้งเก่าเก็บห่วงเชื่อมนะครับนี่นะครับ ห่วงทองแดงเชื่อมเลยนะครับเชื่อมเก่านะครับนี่ เก่าปึ๊กจริงๆเลยนะครับผม นี่ เดิมๆนะฮะเดิมๆนี่ฮะหล่อช่อจากใต้ฐานนะครับ หามาได้ประมาณนี้นะครับวันนี้ครับ FC ครับ วันนี้ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ FC ครับนะฮะ แล้วก็อันนี้เนาะ เวลาเราผมความรู้ใหม่เลยเนี่ยเวลาผมเจอตะกรุดอย่างเงี้ย ความคิดแรกเลยนะคือผมตะกรุดหลวงพ่ออะไรรู้ไหม หลวงพ่อใจ หลวงปู่ใจวัดเสด็จเลยผมเจออย่างนี้นะเราคิดหลวงปู่ใจกันละนะฮะคือแต่ดั้งแต่เดิมถูก เหมือนฝังหัวกันมาเลยนะว่าหลวงปู่ใจนะครับแต่อันนี้พี่เขาบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่หลวงปู่ใจนะ เป็นหลวงพ่อเปลี่ยน หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะผมก็เลยมาหาข้อมูลทาง Google ดูนะครับก็ใช่จริงๆด้วยนะครับหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะครับผม นี่นะฮะเขาบอกว่าเป็นก็ต้องเชื่อเขานะครับโอ้เก่าอภิมหาเก่านะฮะ เป็นทองแดงนะฮะ เก่ามากๆนะครับผม เนื้อมหาโหดเลยนะครับผมมหาโหดจริงๆนะฮะ สุดๆเลยน่ารักมากๆครับ FC ครับ อันนี้เขาบอกว่าอยู่ในกรอบเก่านะทุบกรอบออกเนี่ยอยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าเลยทุบกรอบออกนะครับ นี่ นะฮะ เก่าๆเท่าไหร่ดีเก่าๆอย่างนี้นะเอา 3,000 แล้วกันนะครับ FC ครับนะ จอบนี้ก็เอา 3,000 นะครับ FC เนี่ย ก็เอา 3,000 ครับแบ่งๆกรอบจอบเก่าๆไม่ได้ติดรางวัลไง นะฮะถ้าติดรางวัลก็ต้องมี 4-5,000 นะฮะ เนี่ย 3,000 พอนะครับ มาดูสมเด็จกันไฮไลท์นะครับผม เรียกร้องกันมานะครับ FC พิมพ์อะไรเดี๋ยวนะผมดูก่อน จดไว้นะฮะ ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำหรอกครับ FC ในช่วงที่ว่าผมนั่นผมก็ยังพอเค้าลางบ้างนะฮะช่วงที่ผมมาขายบ่อยๆเนี่ย ผมยังพอเค้าลางบ้างว่าพิมพ์อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซม วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ FC ครับนี่นะครับ อธิบายด้วยรูปเลยนะครับ FC ครับดูกันเอานะครับ ขายจบเลยนะครับไม่การันตีไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ FC ครับนะขายกันเรียกว่าเอาแค่รักแค่ชอบนะครับเอาแค่รักแค่ชอบซื้อที่ชอบดูที่ใช่นะครับ FC ครับฮะ ไม่ได้ขายกันแบบหลักล้านหลักสิบล้านเหมือน คนอื่นเขานะฮะเอาขายกันแค่ว่า แบ่งปันนะครับ FC ครับ กำไรนิดหน่อยผมก็เอาแล้วนะครับ เพื่อได้มีมา ตอบสนอง FC ที่ต้องการนะครับสั่งกันมามากมายเลยนะครับบอกอยากได้สมเด็จ ที่ติดรางวัลผ่านงานประกวดนะครับนี่ฮะ เนี่ยดูกันเอานะครับ FC ครับนะฮะ สมบูรณ์ไหมผมก็ จะว่ายังไงดีล่ะฮะเนี่ย ถ้าเขามีบิ่มมีอะไรมั่งยังไงมั่งเนี่ย เขาเรียกสมบูรณ์หรือเปล่านะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยขอบเขิบอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยสมบูรณ์ไหมครับ จากงานประกวดที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรที่ผ่านมานะครับ ตามนี้เลยนะครับ FC ครับเนี่ย ดูกันนะฮะ ผมลองก่อนนะลอง ถ้าติดมือก็ไม่เอาแล้วบ๊ายบายนะครับผม เพราะว่าอย่างถ้าสายผมเนี่ยสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อเงินอะไรเงี้ยผมติดมือยังไงผมก็ยัง รู้วิถีทางที่จะขายออกครับผม <laughs> สมเด็จนี่อย่างที่บอกที่ผ่านมาผมก็ขายองค์ละ 1,500 2,000 นะครับองค์ละ 1,500 2,000 ไม่เกินนะครับผม แต่เนี้ยพระติดรางวัลขายราคาแบบนั้นไม่ได้นะครับ FC ก็ต้องแพงขึ้นมาหน่อยนะครับผม นี่นะครับ เป็นจะภาคีเลยนะฮะ อธิบายยากพูดยากเราไม่มีพื้นฐานนะเนาะ อธิบายยากเลยนะครับอันนี้ พิมพ์อะไร JD หรือเปล่านะ FC เดี๋ยวแป๊บนึง พิมพ์ทรง JD ครับตามที่เขียนมาเนี่ยนะฮะพิมพ์ทรง JD นะครับ FC ครับเนี่ย ครับไม่รู้จะอธิบายมันจะพูดยังไงนะครับ FC ตาอธิบายด้วยรูปกันเลยเนาะ FC ครับชอบก็ทักกันมานะครับ ราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันนะครับ FC ครับ นะสมเด็จก็มีหลากหลายวัดเนาะมีวัดระฆัง วัด เกตชัยโยวัดกลางคลองข่อยเห็นเขาเล่นกันนะกำลังมาแรงนะวัดกลางคลองข่อยเนี่ย FC ก็คำถามมาเหมือนกันแต่ผมก็ แหมยังไม่กล้าที่จะเอามานะ กลัวติดมือนะครับ FC กลัวไม่ถูกสเปคไม่ถูกใจ FC เนาะ สมเด็จกุวัดกลางคลองข่อยต่างๆนะฮะ วัดบางขุนพรหมนะฮะ เดี๋ยวเอาไปมาไปเจอบางขุนเทียน <laughs> เจอบางขุนเทียน จะบางขุนพรหมหน่อยไปล่อสมเด็จบางขุนเทียนไหม ก็มีบางขุนเทียนนะฮะ จะไปเอาวัดระฆังไปวัดกระดิ่งมาซะแล้วนะ <laughs> ไม่ใหญ่เท่าระฆังนะเล็กกว่าระฆังนะวัดกระดิ่งนะ ก็จะขอรูปเพิ่มเติมก็นั่นกันมานะครับ FC ครับนะฮะ อย่างเมื่อคืนวัดเกตยังมีเหมือนสภาพแบบการคล้องใช้ช้ำนะแต่นี่คือเขาเดิมๆเลยนะครับเนี่ยเขาเดิมๆเลยนะครับ FC นะฮะใบประกาศหลังงาน60วันนะครับ FC นะครับใบประกาศหลังงาน60วันขอบคุณน้องเอกสองแควเอา ว่าจะไม่เอ่ยชื่อน้องเขานะครับผม นะฮะ ขอโทษที นะครับ เขาก็ไม่ได้นั่นอะไรหรอกครับผมเขาก็ไม่ได้แบบห่วงชื่ออะไรนะเขาก็ไม่ได้แบบนั่นอะไรนะฮะ ประมาณนี้ครับ FC มีมาฝากกันอยู่เนี่ยของใหม่แค่4-5 รายการนะครับผม 4-5 รายการนะครับผม จะได้แบบลงกันไวๆนะฮะเนี่ยผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อสัก3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มเองนะครับ FC ครับนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางที่เห็นอยู่นี้ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับคือคืนพรุ่งนี้ผม ไม่การันตีว่าจะมีคลิปหรือเปล่านะครับ FC ครับถ้ามัน ไม่ได้ของได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่มีนะฮะแต่ถ้าได้คือผมก็กะว่าจะไว้รอซื้อของในวันอาทิตย์เลยนะฮะ ครั้งนี้อาจจะซื้อไว้เยอะหน่อย เพราะว่ามันจะติด สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่มีตลาดพระเขาปิดกันอะไรการงานประกวดไม่มีเนี่ยคราวนี้ไม่มีของขาย FC ก็ไม่มีคลิปดูด้วยนะครับผมยังคิดว่าจะหาคอนเทนต์อะไรมานั่นดีนะฮะในระหว่างช่วงวันหยุดนะครับอาจจะเอาของเก่าที่ติดมือมากๆนะมันโลมันเลนะ องค์ละ500 3 องค์พันอย่างนี้นะ นะฮะเป็นการทำร้ายจิตใจ คนที่เคยซื้อไว้แพงๆหรือเปล่านะฮะแต่บอกได้เลยว่ามันยังไงมันขาดทุนแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ขายเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นแหละนะครับผม <laughs> เพราะเอาไว้แค่ติดมือกันเปล่าๆนะครับ FC นะครับผมนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวกลับลา FC ท่านไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ